孤独的岛，到在大海的怀抱，自由的鸟，爱上远方的困扰，热闹喧嚣，奖励每分每一秒，空虚烦恼一刻也不少。
ไม่ต้องกลัวผิวแทนอีกต่อไปเมื่อไปข้างนอกในฤดูร้อน เปลี่ยนครีมกันแดดเป็นมากกันแดด หมวกกันแดดไร้ตะเข็บอีกใบ จัดเก็บได้สะดวก เย็นสบายและไม่จำกัด ปรับได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเส้นรอบวงศีรษะ ผลของครีมกันแดดนั้นยอดเยี่ยมจริง ๆ ปีกหมวกกว้างขึ้นป้องกันได้มากและหน้าดูเล็กลง ทั้งสีสีสวยและหลากหลาย ใส่แว่นกันแดดแล้วออกไปข้างนอก สั่งซื้อตอนนี้รับฟรีหมากผ้าไหมเย็น ปกป้องผิวของคุณแบบ 360 องศา
ตัวนี้ฮิตมากปีนี้ หมวกกันแดดแบบชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อ เบาสบายและระบายอากาศได้ดี รอบดวงตาและแก้มที่กลัวการถูกแดด ทุกอย่างสามารถปกปิดได้ ปีกหมวกออกแบบให้ขยายและกว้างขึ้น ดีกว่าหมวกกันแดดทั่วไปที่เราใส่กันทั่วไป ปีกหมวกจะใหญ่กว่านี้มาก มีลักษณะเช่นนี้เมื่อม้วนขึ้น อันเล็กมาก พกพาง่ายมาก และมันไม่ใช้พื้นที่ มันจะเด้งกลับใน1วินาทีเมื่อเปิด ไม่มีริ้วรอยเลย ปั่นจักรยานวิ่ง กระโดด หมวกจะไม่หลุดเลย หมวกกันแดดแบบ All in One รุ่นอัปเกรด ปรับขนาดให้เหมาะกับศีรษะได้ ด้านหน้าและด้านหลังเป็นสีเดียวกัน เรามาดูการทดสอบการป้องกันรังสี UV กันอีกครั้ง ยังดีมาก สวมหน้ากากป้องกันแดดเมื่อไปข้างนอก แมทอะไรก็ดูดี